ผมสวัสดียามมื้อแลงนะครับ ผมกะช่างยูรถไถดัดแปลงนะครับ ผมกะ รับทำรถไถดัดแปลงครับกับรถไถหน่อย มินิหน่อยนะครับ ผมมาก็มาเบิ่งครับเครื่องติดยากแห้งคุ้มหมุนจะได้ก็บ่ติดครับ มาเบิ่งว่า มันเป็นย้อนหยังคือติดยากแท้นะครับ โอ้ยติดแบบยากผมจังได้สุดเอาเนาะ ได้เอาเครื่องอัน รถคันนี้มาดึงเอาอะครับจังติด ผมว่าเอ๊ะเป็น น้ำสาเหตุหยังเนาะผมว่า ไปน้ำสร้างสีบ่เสียด สงสัยสีดสีถือกหลอดไฟคือครับ สมเบิดเลยนี่ หลอด กับหลอดไฟกับสีสมไปเลยบาดนี้ มันเลยติดยากว่าผมว่ามันเลยล้วนเลยนะครับ ว่าจะได้สุดเอาเนาะ ครับ ไปนำสร้างสีสีดสีถือกหลอดกับหลอดไฟมาจ้ะครับมันเลยล้วนเลยบาดนี้โอ้ยผมว่า นะครับเป็นเครื่องดั้งเดิม30 ปีขึ้นหลัง <laughs> ยังบ่ทันได้ซ่อมบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับ มันก็เลยหลวมเป็นธรรมดานะครับ ระบบหัวเสียดหัวหยังมันก็บ่ค่อยดีนะครับ ติดแล้วบาดนี้เดี๋ยวให้วอร์มเครื่องไว้จักหน่อยก่อนนะครับ ติดแล้วบาดนี้โอ้ยหมุนจนเหย้าเบิด บ่ยอมติด เฮ็ดสีแล้วแล้วครับผม พ่อใหญ่อ๋อง อยู่อำเภอม่วง อำเภอม่วง30ครับเฮ็ดสีแล้วแล้ว ใส่ยางหลังใหม่ผู้นี้ครับบ่ธรรมดา ใส่ยางหน้าขอบ14ครับยางหน้าขอบ14เป็นยางรถเก๋ง ยางหลังเป็นขอบ16ครับ750ขอบ16ครับ ระบบยกไฮโดรลิกรุ่นแล้วครับ กำลังบ้อมเครื่องอยู่ครับน่าจะบ่เกิน2 มือครับ ยังใส่โครงหลังคา สุดโครงหลังคาก็เฮ็ดสีไปแล้วครับสุดผานไถก็เฮ็ดสีไปแล้ว ยังบ่ทันใส่ครับ ลองวอร์มเครื่องไปก่อน ถ้าเบิ่งว่ามืออื่นมันสิ สตาร์ท ยากบ่หรือสตาร์ทง่ายบ่นะครับก็ น่าจะแจ้งไปทางเจ้าของเพิ่นว่าต้องได้ทำการ เปลี่ยนแหวนนะครับผมหรือจะฟิตเครื่องใหม่เลยนะครับ ให้มันดังนิ่มๆนะครับผม ให้มันติดง่ายว่าซั่นซะ นี่ก็วอร์มเครื่องไว้ก่อน ครับ ครับพ่อใหญ่อ๋องครับอำเภอม่วง30ครับผมกับอีก 2-3 มื้อแล้วครับผม จะได้ไปทำการแล้วครับ กุญแจผมยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ฝนก็ตกพี่น้องเลยฝนตกนะครับ ลำบากแน่อยู่ครับในการทำงานนะครับผม ตัวนี้ พ่อใหญ่พักอยู่อำเภอเดช นะครับผม ข้างในก็แม่น ข้างในก็อันนี้แหละครับผมแถวแถวบ้านนี่แหละ ครับผมฝากติดตามนำเนี่ยครับ ช่างยูครับผมก็รับเฮ็ดรถไถดัดแปลงครับรถไถหน่อยมินิก็เฮ็ด หรือว่าจะ วางเครื่องรถอีแตนครับผมตั้งไฟวินหยังต่างๆนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเฮ็ดให้ครับ คลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับ